สวัสดีค่ะ วันนี้ที่พามาดูที่ดินนะคะเนื้อที่ สิบ ไร่ตำบลอบทมอำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทองนะคะ เราขายกันไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น นะคะ ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้ทิพย์มาถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ แปลงนี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวแพนกล้องมาให้ด้านหน้าแปลงที่เป็นลำรางคลองชลประทานใหญ่นะคะ เรียกว่าคลองสามขาว ที่ดินแปลงนี้ห่างจากอบต.อบทมโดยประมาณ ห้าร้อย เมตรเองนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ส่วนหนึ่งของแปลงที่ดินนะคะ เราถมไว้แบ่งเอ่อถมไว้แล้วบางส่วน เริ่มตั้งแต่มุมซ้ายมือนะคะ ที่ติดเพื่อนบ้านแนวกระถินนี่นะคะ ไปจนสุดท้ายรถเก๋งนะคะ หน้าที่ติดถนนคอนกรีตกว้างโดยประมาณ สามสิบ เมตร และลึกลงไปนะคะ ที่ด้านหน้าเราถมไว้บางส่วนนะคะ บริเวณหญ้าที่เห็นเนี่ยก็โดยประมาณร้อยตารางเมตรหรือหนึ่งงานไว้สำหรับปลูกสร้างที่อยู่อาศัยได้นะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงที่เลย ด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะคอนกรีต แล้วก็มีลำรางน้ำสาธารณะนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวตลาดสามโก้โดยประมาณ สองกิโลนะคะ <coughs> ด้านหลังทำนาไว้นะคะ เป็นที่นานะคะ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ เหมาะสำหรับทำโคกหนองนาที่อยู่อาศัยนะคะ ด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ด้านหลังเราได้ทำนาไว้นะคะ ส่วนหลังเป็นที่นานะคะ ส่วนด้านหลังทำนานะคะ ด้านหน้าถมไว้บางส่วนนะคะ สำหรับปลูกที่อยู่อาศัยได้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมด สิบ ไร่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยู่ในเขตตำบลอบทมอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะคะ เราขายกันไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทฟรีค่าโอน ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นที่ดินแปลงหนึ่งที่ใกล้ตัวอำเภอสามโก้นะคะ ห่างเพียงแค่ สอง กิโล ตลาดสามโก้เราก็มีเซเว่น ซีเจ โลตัส ไทยฟู้ดทุกอย่างครบหมดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาที่ปลูกสร้างที่อยู่อาศัยใกล้กับความเจริญนะคะ ห่างจากตัวอบต.อบทมโดยประมาณ ห้าร้อย เมตรเองนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปรี้ยวนะคะ น้ำในคลองนี้มีตลอดทั้งปีนะคะ น้ำไม่ท่วมด้วย ค่ะที่ฝากแปลงสวยๆ สิบ ไร่ในเขตตำบลอบทมอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองไว้อีกหนึ่งแปลงนะคะ ค่ะ ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับที่สวยราคาเจ้าของขายเองบายทิพย์อ่างทองนะคะ ค่ะที่ฝากกดกำลังใจให้กับช่องรุ่งทิพย์ บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ที่สวยราคาเจ้าของขายเองค่ะบายทิพย์อ่างทองค่ะ สวัสดีค่ะ